สบายดีพี่น้องทีมงานเวทีจวดแล้วพี่น้องจวดแล้วเอ้า
ต้นต้นยับรถพระอันนี้พวกยับ มันมาจอดอยู่ข้างรถที่ถึงเดี๋ยวเขาทางไหน เวทีอยู่นี่เหรออยู่น้ำเธอนี่เราเนี่ย
<laughs> ตื่นตื่นตื่นก่อนตื่นก่อน จังนอนใหม่ เอาเอา จวดแล้วพี่น้องจวดแล้ว
คือดีนะพวกหน่อยกันไม่ได้เฮ็ดกัน
ตับงับตับงับ
เออ แดนเย็นๆแหละ เราซื้อไว้จะ คัดไปแต่ปั่นแค่นะ คือต้องคือต้องงบต้องงบดีสุด
คันละหมื่นสองหมื่นบ่ได้ว่าแล้วเนาะพี่น้อง
ถ้ามันถ้ามันเกียรติหน้าคือสิคือสิเสมอดีเนาะ
คันละเท่าใดล่ะนี่
ห่วยว่ามันติดถ้าได้ถ้าได้ละพี่น้องไม่ไม่ว่ามันเป็นล้านเลย นี่ก็ได้ ที่จะต้องงบต้องงบดีเสียแต่ดี เดี๋ยวอย่าฝ่ามาหนูอย่าฝ่ามารถกำลังกลับเดี๋ยวที่ให้
รถปรับพื้นก่อน แผนกเต้น <laughs> ถ้ารถพอหยุดก็บ่ทันเข้ามาอยู่ลูกใจเย็นๆ
โอ้ ผมผมเป็นไงพอดี โอ้น้อยกูซื้อแล้วน้อยกันเดี๋ยวกูเด้อ
เอาบันไดออกเถอะ
มันสิได้ออกก่อนว่าแม่นติดต้นเอาไปเขาทางไหนคุณลูกไปคน
คันบ่ไปจอดนำรถบัส
มันเอามืออยู่ไปมันเอาทั้ง มือทั้งขุดกว่ามันเอามันเอาขวาน
มันเอาตีนมันโย่ไว้
มันเอาตี
มันเอาตีนมันดันไว้เห็นบ่พี่น้อง
ตลาดเลย
มันเอาตีนมันดันไว้บัดนี้มันเอามือมันส่วน
เออเจ็บ
ส่วนออกบัดนี้เอาโจมใส่กันลูก <laughs> โจมใส่กันละ
เอา ตุ๊บนี่
เออ
จะเล่นตัวเนาะหนาวมันอยู่
แม่งดังแจ๊ะๆเลย
อยู่อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อึบอึบ <laughs> ว่าเอารถจอดใส่ละเถา ไปเอามาไป
มาพันได้ยานตะปู
ฮะ
เดี๋ยวเขาแยกต้นจอดข้างรถบัสไหมลูกข้างมองออกเลยไหม
ใส่
ฮะ
<laughs> ว่ามันออกไปได้พะนะ
อ๋อออกไปพูด กลับรถทางไหนก็ได้ตัวกลับ หาหมวกกลับก่อน ตะปูยันจะเลียนทัวยันตะปูไปไปทางเก้าหมดละ
นี่ เวทีเฮาก็ตั้งพอเวทีพี่น้อง จวดแล้วจวดแล้ว มาจอดนี่เจ้
โอ้แล้วเกียร์กัน
บอกเราไปสั่น
อ๋ออยู่ที่กำนันแก่ไม่ใช่เหรอ แกถือมาน่ะของของของกำนันแก่เป็นคนน่าจะอยู่ที่ที่ที่รถไปถามรถรถรถแห่ดู
รถแห่
เออไปถามที่รถแห่ดูเพราะว่าป๋าแว่นแกเอามาฝาก
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับผมก็ตัดหญ้า
บอกว่าบอกว่า ได้ครับ
ถามดูรถ
ให้ให้กำนันแก่ไปแต่ว่ากำนันแก่ไม่มีรถ งั้นไปดูรถแห่เด้อครับ แล้วก็ตัดตรงนั้นแหละ ใช่ครับ เออตัดตรงตรงตรง ตรงหลักกันน่ะ แถวนั้นแหละเออไปถามแกดู
มันมาหยังปะ
มาตัดหญ้า เอาเชียงตัดหญ้าเรามาให้แล้วเชียงตัดหญ้ามือถือไหม ไปคานี่ละหัวหลอกกับกำนันแก่ <laughs> ไปถือกัน ต้นหญ้าสิว่าขาดเครื่องหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแมคโครสิไปหันได้เดี๋ยวสิแมคโครเกียร์ออกไปหุ่นออกไปหุ่น
ง่ายบ่บุแมคโคร คันน้อยเนาะพี่น้อง
กำลังเกียร์
ค่อยเปลี่ยนค่อยไป นี่มันมันอิหยัง
กู กูมาตัดกูมาตัดหญ้า
อันนี้อิหยังคะเจ้านี่
<laughs> ซีเก
ซีเจบ่เนี่ย
เออ
อันนี้บอกว่าซีเจไปปักหมุดคือปักบ่ได้
เนียน จากมันสงสัยมันของใหม่มั้ง
อ๋อเขาเจ้าเฮ็ดใหม่
ใช่อันนี้ก็รถเขาแรงผมว่ามันแตกก็เลยเสียค่าเสียหายให้เขาอยู่
ฮะ
ปูนเขาแตก
รถมันแล่นเข้ามาหลายคันมันเลยแตก
มาถามว่าค่าเสียหายไอ้ป้าแวนว่าไอ้เหี้ยแล้วกูซื้อปูนมาหยอดเรามันแตกอยู่แค่นี้มัน มันไม่เสียหายแต่มันจะเอากี่พันนะมาสองพันสามพันกูซื้อปูนมาหยอดดีกว่าแล้วไงมันก็แค่แตกไอ้นั่นที่มุมไม่มันแตกมุมเลยมันแตก
ลาว ซื่อๆบ่
มันซุดมุมมันข้างล่างมันน่าจะอัดไม่ได้
เอาพี่น้อง ได้มองแล้ว
มองแล้ว
สัวสิ
กำลังเกียร์มันงาม
สัวไข่สิแตกจักหม่อง
สอง
สอง นี่หม่องที่สามเจ้
ที่แรกมาเจอปลาเนี่ย ปลาแบบมาเราสี่ขาดไม่มีปัญหาหมู่บ้านเพราะว่าเคลียร์กับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ชุมชนอยู่ปัจจุบันปลาแว่นแกเป็นสารวัตรกำนัน
อ๋อ อืม
อยู่ที่นี่ เคลียร์เวลา
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง